ในคลิปนี้นะครับผมก็ประกอบตู้เมนไฟระบบ3เฟสนะครับ มีชุด แอมมิเตอร์แล้วก็โวลต์มิเตอร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สำหรับการต่อวงจรแอมมิเตอร์กับโวลต์มิเตอร์นะครับ อันนี้ busbar ผมใช้เป็น มี busbar ground แล้วก็ busbar neutral นะครับผมอันนี้เป็น main นะครับ main ไฟก็ใช้ 100 แอมป์ สองลูกนี้ก็เป็นลูก 50 แอมป์ สี่ลูกนี้นะครับเป็นลูก 30 แอมป์นะครับ ที่เป็นระบบ 3 เฟสทั้งหมดนะครับ สายนะครับที่ผมต่อออกมาจากตัว main ก็ใช้สายขนาดเบอร์ 16 square มิลนะครับทองแดงนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ใส่ปลอก นะครับ ตาม เฟสนะครับ L1 L2 L3 ก็สีน้ำตาลดำเทานะครับผมนะครับ อันนี้นะครับในการใช้หางปลานะครับ เราต่อร่วมกันนะครับ แยกออกมาเราก็ประกบกันในลักษณะนี้นะครับ จะแนบสนิทกันดีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นชุดที่ผม ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับตัว CT นะครับตัว CT นี่ก็ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเน้นให้เพื่อนๆรับชม การต่อโวลต์มิเตอร์แอมมิเตอร์นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆขอมาเยอะเหมือนกันนะครับ ด้านนี้นะครับที่ผมชี้อยู่ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ P1 นะครับ P1 นะครับ ฝั่งขาเข้า ฝั่งขาออกนะครับอาจจะมีโค้ดบอกอยู่ก็เป็น P2 นะครับผมนะครับ นี่นะผมก็จะเอียงตัว CT นิดนึงนะครับ ให้ สอดสายเข้ามาก็จะสอดง่ายนะครับ อันนี้ผมจะไปใช้กับเครื่องปั่นไฟที่ใช้กับโรงงานนะครับ โรงงานขนาดใหญ่นะครับ เครื่องปั่นไฟเป็นเครื่องปั่นไฟระบบ3เฟสเลยนะครับผมนะครับ สายเมนช่างก็กำลังเดินสายอยู่นะครับ ขนาดสายก็เบอร์ 16 square มิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการต่อชุด CT นะครับผม ขาเข้าที่ผมบอกไปก็คือมีสัญลักษณ์ P1 นะครับ ฝั่งขาออกทางด้านนี้นะครับก็เป็น P2 นะครับ นะครับมีโค้ดบอกอยู่นะครับ ตัว CT ก็ใช้ด้วยกัน 3 ตัวนะครับ RST นะครับ เราแยกเฟสนะครับผมนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ S2 นะครับ S2 นะครับ มีโค้ดบอกอยู่นะครับผม เราจะพ่วงจากลูกที่ 1 มาลูกที่ 2 นะครับ S2 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลูกสุดท้ายนะครับ เราจะพ่วงใส่ busbar ground นะครับ อันนี้นะครับที่เป็น S2 นะครับ ต่อ พ่วงกันทั้ง 3 ลูก ส่วนลูกที่ 1 นะครับ ขั้ว R หรือ L1 นะครับผม นะครับอันนี้มีสัญลักษณ์ S1 นะครับตรงตัว CT S1 นะครับเราก็จะไปต่อเข้าตัว selector amp นะครับ ที่จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ก็คือตัว R นะครับ RST นะครับผมนะครับตัวที่ 1 ก็จะเป็นตัว R นะครับ แล้วก็เฟสที่ 2 S นะครับS1 เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ ต่อมาก็จะมาเข้าที่ selector amp เหมือนกันนะครับ ที่มีสัญลักษณ์ S นะครับผมนะครับ อันนี้เขาก็มีสัญลักษณ์อยู่แล้วนะครับ ตัวที่ 3 ก็เหมือนกันนะครับออกจาก S1 ของตัว CT นะครับ ก็มาเข้านะครับสัญลักษณ์ T นะครับผม นะครับ นี่นะครับทั้ง 3 เฟสนะครับต่อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวที่เราต่อเข้าตัวแอมมิเตอร์นะครับ ตัวแอมมิเตอร์ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ A แล้วก็มีสัญลักษณ์ ground นะครับผมนะครับเราจะต่อเข้า นะครับตัว แอมมิเตอร์นะครับตัววัดนะครับผมนะครับเข้าที่ขั้วของเลข3นะครับขั้วของเลข3จะมีโค้ดบอกอยู่นะครับ เลข3นะครับผม นะครับ ที่มีสัญลักษณ์ ground นะครับ เข้าที่เลข3แล้วก็อีกหนึ่งด้านนะครับของ ตัววัดแอมมิเตอร์นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ A นะครับ มีสัญลักษณ์ A นะครับตรง selector amp นะครับ ก็มาเข้าที่ ตัวแอมมิเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์เลข1นะครับผม หรือขั้วบวกนะครับจะมีขั้วบวกแล้วก็เลข1อยู่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเส้นนะครับที่ต่อออกมาจาก A แล้วก็มีสัญลักษณ์ ground นะครับเราก็จะมาต่อเข้า busbar ground นะครับ อีกหนึ่งด้านนะครับ พ่วงออกมานะครับจาก selector amp นะครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นชุดของ ชุดโวลต์มิเตอร์นะครับ เราก็จะต่อออกจากตัว main นะครับขาเข้านะครับ มาเข้า Pilot Lamp นะครับ Pilot Lamp ก็เป็น Pilot Lamp แสดงสถานะไฟเข้าทั้ง3เฟสนะครับ RST เหมือนกันนะครับ แล้วเราพ่วงนะครับ พ่วง นะครับจาก Pilot Lamp นะครับ RST แล้วก็ มาต่อเข้า Selector Volt นะครับก็มีสัญลักษณ์เหมือนกันก็คือ RST เหมือนกันนะครับ ก็มาต่อเข้า RST เหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็ ตรง selector volt ก็จะมีสัญลักษณ์ N ด้วยนะครับเราก็ต้องต่อ N นะครับ จาก busbar neutral นะครับผมนะครับมาเข้าที่ สัญลักษณ์ N ของตัวโวลต์มิเตอร์นะครับ selector โวลต์มิเตอร์นะครับผมนะครับแล้วก็พ่วงเข้าไปที่ pilot lamp นะครับ พ่วงเข้าไปที่ pilot lamp แล้วก็พ่วง ถึงกันทั้งหมดได้เลยนะครับแล้วส่วนจุดนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ ตัว A นะครับก็เข้าที่1นะครับผมA2 ก็เข้าที่ ตัว ขั้วลบนะครับหรือเลข3นะครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมทำการล็อกสายเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เราก็มาดูโมเดลนะครับ ของตัว แอมมิเตอร์โวลต์มิเตอร์นะครับผม ตัว selector นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น selector แอมนะครับเราต้องซื้ออุปกรณ์นะครับก็คือต้องให้ มันจะเป็นคู่กันเลยนะครับผมนะครับ จะเป็นคู่กันเลยนะครับ ตัวโวลต์มิเตอร์แอมมิเตอร์อย่างนี้นะครับก็คือตัว selector นะครับมันก็จะเป็นคู่กัน แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะทำเป็นรูปภาพให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆไม่ค่อยเข้าใจนะครับผม นี่นะครับ ชุด ตู้เมนไฟระบบ3เฟสนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัว CT นะครับ